พี่น้องเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่ให้กำลังใจให้ผมพัฒนา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ ผมไปให้ท่านเถิดนา เออเก็บหางปัดไว้ดีนะลูก ขอ รับใช้ประชาชน ไม่เคยท้อเคยบ่น ยอมทนแม้จะเหนื่อยเพียงไหน พระคุณพี่น้องเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่ให้แรงใจให้ผมพัฒนา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มไปให้ท่านเดินหน้า ขอ องค์เชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวาไม่ลืมประชาชน อ่ะวันนี้มีความสุขจริงๆนะครับที่เห็นชุมชนของเราแห่งนี้นะครับสนุกสนานนะเออนะครับ ไปดูเครื่องบินหรือยังลูกไปถ่ายเครื่องบินก่อนนะ ไปถ่ายมาแล้วช่องเจ็ดสีหรือเปล่าเออนะคนเยอะไหมตรงโน้นเยอะมากเออนะครับผมไหนตรงไหนเอ่ยอ่ะ นะครับถ้าเดี๋ยวบ่ายสามโมงเราทานข้าวด้วยกันนะครับนะ เออ ไม่เป็นไร ปีหน้าจะจัดใหญ่กว่านี้เลยนะครับสนุกสนานกันเต็มที่นะครับเด็กๆและเยาวชนอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูถ่ายเครื่องบินเครื่องบินถ่ายเครื่องบินหรือยังครับนะสวัสดีโลกลงทะเบียนนะครับข้างหลังมีไอศกรีมมีของเล่นเด็กทาน นี่จะปีกันเป็นป่ะเอ้ยคุยกันเป็นหรือเปล่าเนี่ยเออคุยกับคนอื่นเนี่ยนักบินเด็กที่ใครขับมาที่ใครขับ ใครขับ
ไม่เล่นไม่เล่นครับ
อย่าเล่นอย่าเล่น หนึ่งสอง
ก่อนไปเดี๋ยววน
เอาเอ๊ะอะไรนะ คนหนึ่งได้ขึ้นแล้ว
โอเค เหนื่อย มาลูก
เออคนเยอะนะ
เออมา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 ถ่ายรูปมาเลย มา
ขออนุญาตนะคะ
ได้ครับ
นี่เร็ว เร็วเร็วถ่ายรูปกันนายก แป๊บนึงนะคะ
นี่นายกหล่อจริงเออ
หนึ่งสองสาม ขออีกรูปค่ะหนึ่งสอง
บินลูกจะได้โตขึ้นเป็นนักบินนะครับ เออตะกี้ไปดูมาแล้วคนเยอะมากไปถ่ายรูปกับเออและเด็กๆคนเยอะไม่ต้องกลัวนะเครื่องเล่นมากมายครับ เออนะครับ เครื่องบินก็มีนะครับเครื่องบินเราไปดู เป็นไงลูกได้ทานอะไรกันหรือยัง เออดีครับนะ ไปถ่ายรูปมาหรือยัง ข้างหน้า
จะอยากถ่ายรูปบ้างอ่ะเอาเสียงเสียงอยู่ เออเดี๋ยวต้องดู โอเคลูก โอเค เดี๋ยวต้องขึ้นนะ คนแจกรางวัลต้องคนคนเดียวแล้วกันไม่ต้องลุกไปลุกมานะโก้
ให้หมดทุกอย่างนะฮะ เออคิดถึงแม่มัน
รุ่นนี้รุ่นอายุไม่มิกกี้เมาส์เป็นที่ระลึกก่อนนะคะ ถามหน่อย สู้ไม่สู้
อยากเก็บชีวิต
มาข้างหน้าครับมาข้างหน้าเลยเออข้างหน้าครับเข้าแถวเลยครับลูก เออเดี๋ยวจัดหนักไปเลยเนี่ยเอาเต็มเต็มเลยเอาม้วนๆเนี่ยเออ
ทะเบียนได้ยังครับ ลงทะเบียนยังครับพี่ พี่ลงทะเบียนยังครับ ลงทะเบียนยังฮะลงหรือยังครับ ลงแล้วเหรอครับลงยังครับ
ลุงฟังตกฉันด้วยนะ วันเธอ ลุงฟังตกฉันด้วยนะ เศร้า เงียบเหงา เย็นฉันขอยกเป็นที่พึ่ง สุดท้าย อยู่ หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยัง
เดี๋ยวมาฟังบทเพลงต่อไปนะกับบทเพลงนี้ฝนตกฟ้าร้อง
อะไรก็ต้อง เป็นคนละที่ก็ตาม
ตำบลบางบัวทองค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมคุณครูสมหวังโสกูลนะครับ ก็เป็นผู้ช่วยครูที่โรงเรียนสหศึกษาบางบัวทองครับ
ครับผมครับน้องนัทนะครับณัฐวัฒน์เชยนามนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่การเงินนะครับอยู่ที่กองคลังนะครับสังกัดอยู่ที่องค์การบริหารตำบลบางบัวทองเช่นเดียวกันนะครับ
ก่อนอื่นต้องต้อนรับน้องๆที่น่ารักนะคะวันนี้ให้เขาเป็นน้องกับเป็นพี่แล้วก็ ผู้ปกครองประชาชนทุกๆท่านนะคะวันนี้เรามาร่วมทำกิจกรรมโครงการวันเด็กประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็เห็นเด็กๆของเรานั้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณแจมซึ่ง
ค่ะ ปกครองหนึ่งสองสาม โอ้ยเสียงผู้ปกครองเยอะกว่า <laughs> ไม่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 ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะท่านนายกยิ้มทั้งวันเลยวันนี้ตั้งแต่ลงทะเบียนแล้วว่าโอ้โหเบียดเสียดกันเข้ามานะคะ
ขอขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ เนื่องด้วยวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้ทุกส่วน ของสังคมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า ยิ่งต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ เพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพสืบไป องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับความสนุกสนานรื่นเริง กล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ ตระหนักในสิทธิหน้าที่ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีพัฒนาการเต็มศักยภาพ ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ และห่างไกลจากสิ่งเสพติด สาม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีกำลังใจในการปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีการแสดงบนเวที การเล่นเกม การบริการอาหารเครื่องดื่ม และการแจกของรางวัลต่างๆเป็นจำนวนมาก บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง ขอกราบเรียนเชิญครับ
สาร ของนางนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เนื่องในวาระโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง และขอโอกาสอันมีความสำคัญต่อเด็กและเยาวชนนี้ส่งความรัก ความปรารถนาดี มายังเด็กและเยาวชนคนไทยที่น่ารักทุกคน วันเด็กแห่งชาติเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนมากขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนมีความสำคัญของเรื่องความกตัญญูรู้หน้าที่มีวินัยเพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและเป็นกำลัง ของชาติพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงและก้าวหน้าสืบต่อไป
สิทธิ์นะคะจะกล่าวเปิดโครงการวันเด็กแห่งชาตินะคะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประจำ ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองค่ะ
กราบเรียนท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองท่านรองวิรชาติเจริญนนทสิทธิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง ที่ปรึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านปลัดบัญชัยสืบสังท่านรองปลัดหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนและเด็กๆเยาวชนที่รักและเคารพทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ ในการจัดงานวันเด็กนั้น ครั้งนี้เราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนว่า เขาเหล่านั้นจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังของของชาติต่อไปในอนาคต ซึ่งคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กตัญญู รู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัย สร้างไทยให้มั่นคง ผมเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันนี้จะทำให้เด็กและเยาวชนได้รับความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ และจะทำให้เด็กรู้สึกตระหนักถึงความสำคัญบทบาทและหน้าที่ของตนเองและขออำนวยอวยพรให้เด็กและเยาวชนที่รักทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรงมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดและเพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศ และพัฒนาต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดกิจการกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้
หนึ่ง สอง สามออกไม่ออก ออกไม่ออก ออกไม่ออก สองก่อนค่ะอันนี้เอาจริง เย้
ที่เพื่อขอ ให้ กำลังใจ
หกหนึ่งศูนย์ห้าหกรางวัลต่อไปหนึ่งขอโทษค่ะสองหนึ่งเก้าศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์
อ่ะลุกขึ้นเต้นได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวใครเต้นสวยลีลาเด็ดนะคะนายกบอกว่ามีรางวัลนะจ๊ะ โอ้โหลุกกันใหญ่ลุกกันใหญ่ พี่จ๋า พี่จ๋า พี่จะไปเรียนบ้านนอก บ้านนอกมาแล้วพี่ ตั้งใจเรียน อย่าเป็นนักเลงกันนะพี่ อย่าให้